คลิปนี้จะไปปลูกต้นเหลืองชัชวาลกันครับ เหลืองชัชวาลนั้นเป็นต้นไม้เลื้อย ผมก็จะทำเป็นกระถางแบบธรรมชาติให้ด้านล่างเนี่ยมีความโปร่ง จะได้ไม่มีความชื้นแฉะน้ำไม่ขัง ต้นไม้จะได้เจริญเติบโตได้ดีครับ มีการระบายอากาศที่ดี ผมใช้กาบมะพร้าวรองไว้ด้านล่าง ไม้ไผ่ปักรอบๆ เอาค้อนตอกไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะเอากาบมะพร้าวมาคลุมรอบๆ จำลองว่าเป็นกระถางครับเหลืองชัชวาลต้นนี้ผมก็วางแผนให้มันเลื้อยขึ้นไปครับตามไม้ไผ่แล้วก็เดี๋ยวเชือกโยงให้มันไปอยู่บนหลังคาเลย ปลูกไปแล้ว 15 วันเริ่มจะออกดอกแล้วครับ จากการที่เปลี่ยนดินแล้วก็ได้ปุ๋ยไปนิดหน่อย ต้นนี้ก็จะค่อยๆเลื้อยขึ้นมา แล้วก็ต้องรอให้มันยาวสักนิดนึงก่อนที่เราจะไปพันไว้ครับ ดินที่ปลูกและส่วนที่รากต้นไม้จะชอนชัยลงไปก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ผมก็เลยรองชั้นล่างสุดด้วยกาบมะพร้าวให้น้ำไม่ขัง ตามด้วยดินถุงทั่วๆไปได้ขายกันอยู่ตามข้างทางนะครับ จากนั้นก็ผสมปุ๋ยเข้าไปเป็นออสโมโคสเม็ดสีเหลือง แล้วก็มีกากกาแฟด้วย กาบมะพร้าวก็จะช่วยระบายอากาศได้ดีโปร่งๆหน่อย แล้วก็เก็บความชื้นได้ด้วย เป็นวัสดุที่ ดีสำหรับการปลูกต้นไม้มากๆเลยครับ เหลืองชัชวาลมีดอกสีเหลืองสดใสแล้วก็ออกดอกเยอะซะด้วยครับ ยิ่งถ้ามันเลื้อยคลุมไปทั่วๆก็จะสวยเลย วันที่ 25 ต้นไม้ก็เริ่มจะโตและงอกกิ่งก้านที่ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ มีกรงเล็บที่เรียกว่าเป็นเล็บแมว หรือเล็บวิฬาร์ หรือเหลืองชัชวาลนั่นเองก็เป็นที่มาชื่อต้นเล็บแมวครับ เกาะไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ผมก็เอาไปพันไว้ที่เสาไม้ไผ่ และเดี๋ยวก็จะพันขึ้นไปตามเชือกที่ได้โยงไว้ด้วย วันที่ 35 ต้นไม้ก็ยังสมบูรณ์แข็งแรงอยู่ครับ ค่อยๆโตเลื้อยขึ้นไปตามลำดับ ในดินก็มีปุ๋ยละลายช้าไปแล้ว อาจจะใส่ปุ๋ยสูตรเท่าเม็ดสีฟ้าไปบ้างเดือนละครั้งก็พอครับ ไม่ต้องใส่เยอะ นี่เป็นส่วนกรงเล็บของต้นเล็บวิฬาร์หรือเหลืองชัชวาลก็จะเป็นลักษณะ 3 กรงเล็บไต่ขึ้นไปได้เรื่อยๆ แล้วไว้ผมจะมาอัปเดตต้นนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ